หลังจากเจ้าชายจันทโครบสำเร็จวิชาจากพระฤาษีและกำลังเดินกลับพระนคร เจ้าชายได้รับผอบเล็กๆใบหนึ่งจากพระฤาษีและถูกกำชับไว้อย่างหนักแน่นว่า อย่าได้เปิดผอบใบนั้นจนกว่าจะถึงเมืองเป็นอันขาด แต่เจ้าชายมิอาจหักห้ามความสงสัยได้ จึงได้เปิดผอบใบนั้นออกมา สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเจ้าชาย คือรอยยิ้มแสนหวานของหญิงสาวผู้เลอโฉมนามว่า หม่อมฉันมีชื่อว่าโมรา ยินดีที่ได้พบนะ เพครับ เพคะสิเฮ้ย พลาดอีกแล้ว พักก่อนไหม อยู่ซีนนี้มันก็นานมากแล้วนะ เอาหน้าเอาหน้า บทนี้มันก็ไม่ได้แสดงกันง่ายๆอะนะ แต่ว่าตอนซ้อมเมื่อคืนมันไม่ใช่แบบนี้นี่นา งั้นอีกรอบไหม เอ้า โทษที พอดีต้องรีบกลับแล้วน่ะ มีงานที่บ้านเราทำอีกน่ะ นั่นสิ นี่ก็เย็นมากแล้ว ตึกก็จะปิดแล้วด้วย งั้นกลับละ งั้นแยกย้ายเลยละกัน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ เอาหน้าเอาหน้า ไม่ต้องเครียดไป เหลือเวลาอีกตั้ง2 สัปดาห์ แต่ตอนซ้อมที่บ้านมันดีกว่านี้จริงนะ คาใจอะ เออ งั้นนายจะเอาไงล่ะ ซ้อมต่อ เย็นนี้กันสะดวกไหม ก็ได้อยู่หรอก ยังไงวันนี้ก็วันศุกร์ แต่จะซ้อมที่ไหนล่ะ เดี๋ยวตึกก็ปิดแล้ว บ้านเราก็ได้ วันนี้คนที่บ้านกลับดึกนะ อ๋อ เอางั้น ฮะ บ้านนายเหรอ ก็เคยไปแล้วนี่ ตอนที่3 Baby Bird ประหลาดยิ่งนัก เจ้าคือใครกัน เจ้าอยู่ในภพใบนั้นได้อย่างไร เจ้าชายจิตโครบ หม่อมฉันมีชื่อโมรา ยินดีที่ได้พบนะเพคะ พระฤาษีเป็นผู้ใส่หม่อมฉันไว้ในพระอบใบนั้น เป็นของบรรณาการให้เจ้าชายเพคะ เจ้าช่างงดงาม น่าสงสารที่ต้องอยู่ในภพเล็กๆมาช้านาน เมื่อกลับถึงเมือง ข้าจะให้เจ้าเป็นอัครมเหสีของข้า หม่อมฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ว้าว ไปที่ติเลยฮะ ขณะฉันยังต้องถือบทอ่านอยู่เลย ใช่มะใช่มะ เราจำบทได้ทั้งเรื่องแล้วละ แต่ไงแสดงจริงมันแป๊กล่ะ ไม่รู้ว่า ตอนนั้นมันรู้สึกหัวตันๆยังไงก็ไม่รู้ จะรู้จริตอะไรเนี่ย หายหมดเลยอะ เออ ขอถามอีกครั้งนะ ให้บทนางโมราเป็นผู้หญิงเนี่ย ดีแล้วเหรอ เอ๊ะ ดีแล้วสิ โทษที พอดีคิดว่านายน่าจะประมาทเพราะบทเป็นผู้หญิงน่ะ ปกตินายก็ไม่ค่อยแสดงออกต่อหน้าฐานกำนันเท่าไหร่นี่ เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ง่าย แต่เราก็อยากจะนำเสนอบทนี้จริงๆนะ เนี่ย ของเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าพอดีเลย เราสั่งเจ้านี่มาโดยเฉพาะเลยละ หือ เฮ้วิกหนีบงั้นเหรอ ในตู้นั่นชุดนักเรียนหญิงเปล่าวะ เราว่าแค่ต่อผมไม่ยาวขึ้น ก็ทำให้ดูเป็นตัวละครผู้หญิงมากขึ้นเลยละ นั่นสินะ ผมยาวก็ช่วยได้เยอะ ถึงเบ้าหน้ามันจะเหมือนผู้หญิงอยู่แล้วก็เถอะ ราคาถูกด้วยนะ ดูหนักอยู่นะ หนีบไว้เหรอ ก็ต้องมัดผมให้เป็นฐานหนีบให้วิกนะ แบบนี้ อ๋อ มันเป็นแบบยึดสินะ ใช่แล้ว ดีนะ ที่โรงเรียนไม่มีกฎให้ไถเกลียน แล้วเราก็ผมยาวพอที่จะรวบได้นิดนึงด้วย แค่หนีบเจ้านี้เข้าไป ก็เป็นอันเสร็จ เย่เจ๋งไปเลยใช่ไหม ใจเป็นผู้ชาย มันก็น่าเสียดายจริงๆนั่นแหละ เนะนะ ถ้าแต่งหน้าด้วยจะยิ่งแจ่มกว่านี้เลยละ ฮะ นายจะแต่งหน้าด้วยเหรอ ใช่ แต่งยากน่าดู แต่ตอนนี้ก็ยังออกมาเละๆอยู่เลยนะ่ะ แต่คิดว่าอีกไม่นานก็คงเป็นแล้วละ ไอ้หมอนี่มันกำลังบริหารเสน่ห์ของมันอยู่ แต่ว่านะ ทศ ต่อให้รูปลักษณ์จะสมบูรณ์แค่ไหน แต่ถ้านายแสดงจริงออกมาไม่ได้ มันก็ไม่มีความหมายหรอกนะ นั่นสินะ เอาน่า อย่างน้อยนายก็จำบทได้หมดแล้ว มีเวลาซ้อมไปตั้งเยอะ ไม่ต้องรีบร้อนไปหรอก อืม เข้าใจแล้ว ก็นะ พอได้ลองคุยจริงๆ ถึงได้รู้ หมอนั่นช่างเจ้าน่าดู ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทำตัวเงียบๆ ไม่โดดเด่นอะไร แต่ก็เป็นเหมือนนกที่ยังไม่เคยออกจากรัง เพราะงั้นพอจะแสดงต่อหน้าทุกคนจริงๆ ก็เลยโดนความกลัวครอบงำ เราจะช่วยเอาชนะความกลัวนั้นยังไงดีนะ ฮ่าอ้าวพล วันนี้กลับดึกจังเลยนะ ผมออกไปส่งเพื่อนมานะฮะ ว่าแต่แม่ใส่ชุดอะไรฮะนั่น อ๋อ ชุดนี้เราจะตัดให้ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จะเปิดในปีหน้านะอันนี้เป็นชุดตัวอย่างแม่เลยเอามาลองสวมดูก่อนนะ เอางั้นเลย งั้นขึ้นห้องก่อนนะฮะ กินข้าวเย็นแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ย ถึงจะบอกว่ามีเวลาเยอะก็เถอะ พอมาย้อนคิดอีกทีเราถึงได้รู้ ว่าเราเองอาจจะไม่ไหวจริงๆก็ได้ ถึงจะมั่นใจว่ามันจะออกมาดีก็เถอะ แต่ทุกคนเห็นด้วยจริงๆเหรอ จะรู้ได้ยังไงว่าทุกอย่างจะโอเคอะ ลูกพลอยู่ใช่ไหม พ่อน่ะ เขาไม่ให้แม่พูดอะไรมากเรื่องก็จริง แต่แม่น่ะ คือยังไงดี รู้สึกเหมือนลูกกำลังรับอะไรที่ทำให้หนักใจอยู่ ปกติแล้วเวลาลูกไปกับโรงเรียนก็ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ แม่ก็เลยกังวลว่าที่โรงเรียนลูกโอเคจริงๆใช่ไหม ไม่ได้โดนเพื่อนแกล้งใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะ จริงอยู่ที่ผมกำลังหนักใจ แต่เรื่องเพื่อนแกล้งน่ะไม่ใช่เลยฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้น มันมาจากความดื้อรั้นของผมเองแท้ๆ แต่เพื่อนเขาก็ออด้วย แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาไปด้วยกัน ผมแค่เหนื่อยนิดหน่อยเองฮะ เพราะงั้นไม่เป็นไรจริงๆฮะ สบายมาก ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะฮะ เหรอ ขอโทษนะ สงสัยแม่เองคงวุ่นวายมากเกินไปจริงๆ ก็ไม่หรอกครับ แม่อาจจะไม่เข้าใจอะไรทั้งหมด แต่แม่จะอยู่ข้างลูกเสมอนะ สู้ๆจ้า ครับ แน่นอนครับ นั่นสิ เราไม่ได้โตคนเดียวสักหน่อย คนอื่นๆ ก็คอยช่วยเราอยู่แท้ๆ เพราะเราเชื่อ เราอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันดีจริงๆ เราถึงได้ดันทุรังทำไม่ใช่หรือไง แต่จะอยู่เฉยๆรอให้คนอื่นช่วยมันก็ไม่ได้ เราเองก็ต้องทำอะไรสักอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้น เงยรักหน้ารักตาสักหน่อยดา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 เฮ้ยเหี่ยวพุ่งเลย แต่งหญิงเดินในที่สาธารณะ ใช้วิธีหักดิบมันทั้งอย่างนี้เลยแล้วกัน เราจะใช้ชีวิตในร่างนี้ตลอดทั้งวัน จนกว่าจะแก้การประมาทได้ แต่ถ้าแต่งเดินเฉยๆมันไม่ได้ช่วยอะไร ต้องหาอะไรสักอย่างทำ แต่ทำอะไรดีล่ะ วันนี้วันเสาร์นี่นาทำไมนักเรียนม.ปลายในเครื่องแบบเยอะจัง งานเปิดบ้านโอเพ่นเฮาส์มหาวิทยาลัยสี่ ส่วนลงทะเบียนเรียบร้อยดีใช่ไหม ก็นะ คณะเราไม่ค่อยมีคนมาดูเลย เลยสบาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องอยู่ the best นะ ทุกคน